คุณลูกค้าครับคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลใจไปนะครับเพราะตั้งแต่บัดนี้ไปเจ้าพวกสัญญาณไฟจราจรพวกนี้จะถูกกักขังในกรงนี้อย่างแน่นหนาเลยครับ เรารับประกันความปลอดภัยนะครับต่อไปนี้จะไม่มีรถติดอีกแล้ว
ขอบคุณนะคะ ฉันเชื่อมั่นว่าบริการของคุณดีเยี่ยม <laughs> ดีจังเลยนะคะต่อไปนี้รถก็ต้องไม่ติด แล้วอีกอย่างเจ้าพวกนั้นน่ะน่ารำคาญนะ
โอ้ ใจเย็นๆครับคุณลูกค้า
ฉันฉันจะจัดการพวกแกให้หมดเลยอย่าให้ออกไปได้นะ
ไม่เห็นต้องกังวลใจนะครับเห็นไหมครับว่ากรงของเรามันแน่นหนาขนาดไหนมันไม่มีทางที่มันจะออกมาได้หรอกครับคุณลูกค้า
เฮ้ยแต่ยังไงก็ยังหวาดเสียวอยู่ดีดูดิพวกมันยิงอะไรออกมาก็ไม่รู้โอ๊ะมันมันเผาไหม้กันเองด้วยดูตรงนั้นดิ
เจ้าพวกไฟจราจรพวกนี้มันไม่มีสมองครับคุณลูกค้าดูสิครับเห็นไหมมันไม่มีสมอง
ใครบอกว่าฉันไม่มีสมอง
<laughs> สมน้ำหน้าออกมาไม่ได้หรอก
เห็นไหมครับคุณลูกค้ามันมันกำจัดกันเองหมดแล้ว โอ้ผมนึกได้ว่าหุงข้าวที่บ้านไว้เดี๋ยวขอไปปิดปลั๊กก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนสิกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะที่คุยกันไว้มันไม่ได้เป็นแบบนี้นี่นาฉันไม่ได้ให้นายกำจัดพวกมันทิ้งนะและเกิดว่าพวกมันมีต้นตระกูลหรือว่าอะไรที่มันโกรธแค้นฉันอ้า ช่วยด้วยกลับมาก่อนมาช่วยฉันก่อน
จะไปไหนแม่สาวน้อย เธอต้องรับผิดชอบที่ทำให้พวกฉัน
รับผิดชอบบ้าอะไรหยุดพูดอะไรแบบบ้านนะ
เธอต้องรับผิดชอบที่ทำให้พวกฉัน สูญพันธุ์
นายนั่นแหละที่กำจัดเพื่อนของพวกนายเองอะไม่เกี่ยวอะไรกับฉันสักกะติ๊ด
แต่เธอต้องรับผิดชอบ เธอจะต้องทำการให้กำเนิดไฟจราจรชุดใหม่ขึ้นมา และฉันก็เลือกเธอแล้ว
หมายความว่ายังไงอุ๊ยบ้าไปแล้ว
โอเคได้เวลาเริ่มต้นการผลิต